ค่ะเพื่อนๆวันนี้ออมสินนะคะ จะมารีวิวพิซซ่าของพี่ย่าออมสินนะคะทำให้ออมสินกินนะคะ ก็นี่เลยค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนนี่น่ารักมากเอ้ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
อันนี้หน้าอะไรครับ
อันนี้อันนี้หน้าไส้กรอกค่ะ อันนี้ อันนี้หน้าก็ไส้กรอก
ไส้กรอกชีสเหรอครับ
ไส้กรอกชีสค่ะ
อันไหนพี่ออมลองชิมให้เพื่อนๆดูสิครับ
โอ้ร้อนตายสิคะ
ต้องเป่าก่อนนะครับ หอมแม่ดมสิลูก
หอมมากเลยค่ะทุกคน
โอ้โห
น่ากินมาก ป้อนหนูหน่อย
อืม ดูด้วย
มีชีสด้วยนะ
อือหือชีสยืด
<laughs>
อร่อยไหมคะ
โอ้ยค่ะ
หล่นแล้วค่ะ สุดยอด ลองอันนี้สิคะ
อันนี้ก็ร้อนเหมือนกันค่ะ ไปกินแล้ว ไปกินน้ำก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบายเพื่อนๆด้วย
บ๊ายบาย